นักฆ่าขว้างรองเท้าสองคู่ขึ้นไปในอากาศ และแขวนมันไว้บนสายไฟ เขาตั้งปืนไว้ในระยะไกล และรอให้ปลาติดเบ็ด ครึ่งปีต่อมา รถบรรทุกสินค้าคันหนึ่งค่อยๆผ่านมาทางนั้น คนขับที่ไม่รู้เรื่องจอดรถบรรทุกไว้ใต้รองเท้าคู่ดังกล่าว เขาแอบไปซ่อนตัวใกล้กองหญ้า อันที่จริง ทั้งสองคนนั้นเป็นนักลักลอบค้ายาเสพติด และทุกครั้งที่เข้าประเทศ พวกเขาจะซ่อนอาวุธไว้ที่นั่น นักฆ่าสังเกตการณ์และยิงปืนขึ้นฟ้า ทั้งสองคนเริ่มระแวง หลังจากได้ยินเสียงปืนเพิ่มอีก พวกเขาคิดว่ายูเรนกำลังล่าสัตว์อยู่ใกล้ๆ และนั่นทำให้พวกเขาลดความระมัดระวังลง ซึ่งเป็นสิ่งที่นักฆ่าต้องการ เมื่อนักลักลอบค้ายาทั้งสองซ่อนอาวุธเสร็จ พวกเขากลับไปที่รถบรรทุก นักฆ่าใช้โอกาสนี้ และยิงไปที่รองเท้าที่แขวนอยู่บนฟ้า ยาเสพติดที่ซ่อนอยู่ในรองเท้ากระจัดกระจายลงบนรถบรรทุก แต่พวกเขายังคิดว่านั่นเป็นเสียงปืนจากการล่าสัตว์ จนกระทั่งถึงจุดตรวจชายแดน สุนัขตำรวจยืนอยู่ที่ท้ายรถบรรทุก หูของมันกระพือเหมือนปีก ตำรวจเริ่มสงสัย และทั้งสองคนโชคร้ายถูกจับกุมในที่สุด